ยังอยู่กันที่เรื่องของสุขภาพนะครับ ไปดูเรื่องของมะเร็งเต้านมกันบ้างนะครับ ทางมูลนิธิกาญจนบารมีได้มีการเปิดคัดกรองมะเร็งเต้านม ในสตรีกลุ่มเสี่ยง และก็ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สองเพื่อให้ได้รับการตรวจวินิจฉัยและรักษาโดยเร็วนายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่ามูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับจังหวัดนราธิวาสและภาคีเครือข่ายเปิดให้บริการ สาม จุด คือจุดที่หนึ่งที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สองระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดที่สองที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดที่สามคือที่สวนสาธารณะวัชระอุทยานอำเภอระแงะวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เอ่อ อีกทั้งยังมีรถนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมด้วย
ต้องบอกว่าปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุด และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทยนะครับ และมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทางจังหวัดนราธิวาสมีสตรีกลุ่มอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ คน ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปแล้วนะครับจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบ คนครับ
ก็เปิดให้บริการด้วยกัน สาม จุดนะครับที่นราธิวาส
อืม
ก็เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ